สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปราณีบัวดำ เป็นเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ อำเภอละงู จังหวัดสตูล มีพื้นที่เข้าร่วมโครงการ 3 ไร่ค่ะ ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้หลงสาวตีเนียน แต่ก่อนนั้นจะปลูกยางเต็มหมดเลยพื้นที่นี่นะปรากฏว่ายางมันมีปัญหา ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกเนี่ยเอาปลูกตอนแรกปลูกไอ้นั่นก่อนปลูกแซม สละแล้วก็ผักเลี้ยงใช่แล้วก็ถึงด้านหลังนี่จะปลูกมังคุดปลูกผลไม้หลายชนิดนะแล้วก็ตอนหลังก็ตรงนี้ดินไอ้ยางมันเป็นเชื้อราก็เลยดันแล้วก็ขุดซ่าโคซ่าของไอ้นั่น ของ พัฒนาที่ดินใช่ ผักสลัดผักกาดผักไส้ซิมพวกเนี้ย ปลูกอันนี้ก่อน เสร็จตอนหลังพอรู้โครงการพอรู้ว่าโครงการนี้เข้ามาก็เลยข้อทำตามลาย
ครับสวัสดีครับผมนายปรีชาบัวดำ ข้าราชการบำนาญนะครับ เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับที่ร่วมทำโครงการกับนางปราณีบัวดำนะครับซึ่งเป็นภรรยา ในการทำโครงการเกี่ยวกับผัก อินทรีย์หรือว่าผักปลอดสารพิษตรงนี้อยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การเข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นี้นะครับ คือ จริงๆนะครับความตั้งใจตั้งแต่ตอนแรก ในขณะที่รับราชการอยู่นั้น มีแนวความคิดว่าหลังจากเกษียณอายุราชการแล้วจะไปทำอะไร เพราะว่าตัวเองนั้น เรียนจบมาทางด้านเกษตรกรรม ก็เลยมีแนวความคิดว่าอยากจะทำสวนแบบผสมผสานนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับ ทางรัฐบาลนะครับได้ นำเสนอเกี่ยวกับโครงการ1ตำบล1เกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งสามารถ รับรู้ได้จากทางโซเชียลนะครับทาง Facebook ก็เลย มีแนวความคิดว่าอยากจะ สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ นางปราณีบัวดำนะครับเป็นผู้ เข้าร่วมโครงการนะครับโดยที่ผมนั้นเป็นคนที่ ช่วยในการทำโครงการตอนนี้ตลอดมาเลยนะครับ ผลที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับอย่างที่ คุณปราณีได้พูดไปแล้วว่ามี แหล่งน้ำเพิ่มขึ้น มีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งตรงที่ว่า จากตรงนี้เราสามารถนำความรู้ ตรงนี้นะครับสามารถนำไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรรายอื่นหรือว่าเกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง เกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าเกษตรพอเพียงตรงนี้นะครับที่ว่าเรานำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรแล้วเรายังสามารถที่จะเปิดพื้นที่ตรงนี้หรือว่าแหล่งตรงนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะนำ หรือว่าถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร ใหม่ๆนะครับให้กับเกษตรกรกลุ่มที่สนใจต่อไปได้อีกนะครับแล้วก็เป็นแปลงตัวอย่างที่จะให้เกษตรกรที่มีแนวความคิด ที่จะ ทำโครงการนี้นะครับเข้ามาดูงานแล้วก็ศึกษาดูงานเพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพหรือว่านำไปปรับปรุง ต่อยอดสานต่อได้อีกต่อไปครับ กิจกรรมของโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวนะครับ ข้าวที่ปลูกนั้นเป็นข้าวพันธุ์ หอมปทุม1นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก โครงการนาแปลงใหญ่ของตำบลกำแพง อำเภอละงูนะครับ ได้มาทำการปลูก ในช่วงนั้น ก็ระยะหนึ่งนะครับเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแมลงและก็เกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับเพราะว่าการปักดำนั้นล่าช้าไปนิดหนึ่งทำให้ไม่ทันกับช่วงของ น้ำจะขาดในช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงนะครับ อันนั้นคือปัญหาที่เจอกับนาข้าวนะครับ กิจกรรมที่2ของโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็คือ กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ ประมงนะครับ ประมงหลังจากที่เราได้รับมอบสระจากพัฒนาที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ หาพันธุ์ปลามาก่อนที่พันธุ์ปลาที่กรมประมงเขาจะนำมาให้นะครับกับผมได้ติดต่อประสานกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลก็ได้พันธุ์ปลาบ้าและก็พันธุ์ปลาตะเพียนขาวมา1,000 กว่าตัวนะครับแล้วก็นำมา เลี้ยงในบ่อนะครับในช่วงแรกนั้นก็ใช้อาหาร อาหารปลา เลี้ยงไประยะหนึ่งนะครับช่วงหลังผมก็พยายามปรับเปลี่ยนมาจนกระทั่งว่า สามารถที่จะใช้เศษผักแล้วก็ผักชายาแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ใบหม่อนนะครับเป็นอาหารของปลาเพราะมีแนวความคิดว่าอยากจะทำ ประมงนะครับเลี้ยงปลาในรูปของ แบบอินทรีย์นะครับจะไม่ใช้อาหาร สำเร็จรูปนะครับก็เลย ได้ออกมา ดังที่เห็นนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เรา ทำเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ย หรือว่า สารปรับปรุงดินนะครับ จากการที่เราขุดบ่อขึ้นมาแล้วเอาดินขึ้นมาวางบนกันบ่อนะครับดินที่ขึ้นนำมาวางบนกันบ่อนั้นเป็นดินชั้นล่าง ขาดความอุดมสมบูรณ์มากเลยครับเพราะนั้นเราจำเป็นต้องมีการปรับสภาพดินหรือว่าปรับปรุงดินให้ดีขึ้น จุดประสงค์อันหนึ่งที่เคยแจ้งไปแล้วว่าเราสวนของเรานั้นต้องการทำผักอินทรีย์นะครับเราจะไม่พยายามใช้ปุ๋ยเคมี เราจำเป็นต้องผลิตปุ๋ยขึ้นมาเองเมื่อต้องการผลิตปุ๋ยขึ้นมาเองจะต้องมีโรงสำหรับผสมปุ๋ยนะครับโรงสำหรับเก็บปุ๋ยแล้วก็เก็บวัตถุดิบหรือว่าสต็อกวัตถุดิบเอาไว้นะครับก็ เลยได้ ลงทุนทำโรงเรือนตรงนี้ก็คิดเป็นงบประมาณก็ประมาณ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็ จากภาพนะครับจะเห็นว่ามีกองปุ๋ยอยู่นะครับกองปุ๋ยนี้เราใช้วัตถุดิบก็คือ ขี้ไก่เกรบนะครับ ที่เลี้ยงในระบบ EVAP นะครับ EVAP ซึ่งปราศจากโซดาไฟ แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ว่ามีคุณภาพแล้วก็ผสมกับขี้วัวนะครับแล้วก็โดโลไมต์ซึ่งเป็นสารปรับปรุงดิน โดยเฉพาะนะครับ ทีนี้สูตรปุ๋ยที่ใช้ในแปลงปลูกผักหรือว่าแปลงเกษตรในสวนนี้นะครับ ที่ทำอยู่ตอนนี้มีอยู่2สูตรนะครับคือสูตรหนึ่งนั้นใช้สำหรับ ผลไม้แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือใช้กับ พืชผักนะครับ การทำนะครับการทำ ส่วนผสมเราใช้ ขี้ไก่แกลบ ขี้วัว แล้วก็โดโลไมต์แล้วก็น้ำหมักปลาที่เราผลิตขึ้นเอง ตามที่ กรมพัฒนาที่ดินแนะนำนะครับแนะนำแล้วก็หมักอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็2 อาทิตย์มันน้อยที่สุดแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ กลับกองอยู่เรื่อยๆเพื่อต้องการจะให้กองปุ๋ยนั้นมันเย็นลงเมื่อกองปุ๋ยนั้นเย็นสนิทแล้วนะครับพร้อมที่จะนำไปใช้กับพืชได้แล้วเราก็ เก็บ บรรจุกระสอบเพื่อเก็บไว้ใช้ต่อไปนะครับแต่ถ้าว่าไม่ บรรจุกระสอบก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ ต้องไม่น้อยกว่า14วันนะครับถ้าได้เวลาเป็นเดือน2เดือนยิ่งดีนะครับเพราะว่าการย่อยสลายนั้นมันจะย่อยสลายได้เต็มที่นะครับครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมทางด้านปศุสัตว์นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ตามโครงการของ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเขามีให้เกษตรกรเลือก เลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ สำหรับ กลุ่มของผมนะครับผมได้ เลือกเอาไก่พื้นเมืองเหตุผลที่เลือกเอาไก่พื้นเมืองเพราะว่า ไก่พื้นเมืองเราสามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกนะครับถ้าไก่ไข่นั้นหมดก็หมดกันไปเลยนะครับ ไก่พื้นเมืองที่ได้นี้มานี้นะครับทั้งหมด14ตัวนะครับปัจจุบัน15ตัว ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครบนะครับ15ตัวที่ได้รับมาเนี่ย ในช่วงแรก ก็ได้เลี้ยงกับอาหารสำเร็จรูปที่เขาให้มากับ พันธุ์ไก่นะครับหลังจากนั้น ผมก็ได้ลดเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งว่าปัจจุบันนี้ผมเลี้ยงไก่ของผมในรูปของไก่อินทรีย์นะครับคือให้กินเฉพาะข้าวเปลือกกับ หยวกแล้วก็เศษผักนะครับเศษผัก เหตุผลที่ เลือกทำเป็นแบบอินทรีย์ก็เพราะว่า ไม่อยาก ให้ในตัวของไก่นี้มีสารเคมีซึ่งติดมากับ อาหารสัตว์หรือติดมากับ สารปฏิชีวนะที่อยู่ในอาหารสัตว์นะครับ เราเน้นเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพนะครับเราจำเป็นต้องมาทำแบบนี้และเหตุผลหนึ่งที่เลือกไก่พื้นเมืองนะครับ ตัวไหนหรือว่าแม่พันธุ์ตัวไหนที่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะครับเราจะคัดเลือก โดยหาพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับมาผสม จะคัดเลือกแล้วก็มาควัก ขยายพันธุ์ต่อไปถ้าตัวไหนที่เห็นว่า สภาพโครงสร้างของแม่ไก่ไม่ดีนะครับเราก็จะเก็บเอาไข่นั้นมาบริโภค ในครัวเรือนนะครับตัวไหนที่ว่า โครงสร้างดีเราขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายลูกที่ได้จากการผสมตรงนี้แหละ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ ครอบครัวของเรา อีกต่อหนึ่งนะครับ สำหรับ โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นี้นะครับ มีผลต่อ การระบาดของโควิดอย่างไรบ้างนะครับจาก การเข้าร่วมโครงการนี้ประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็ การดำเนินชีวิตในช่วงระยะนี้นะครับว่าโควิดนั้นเขาจะเน้นหนักเรื่องการรวมกลุ่มเรื่องการ อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ จากการที่ว่าเราร่วมโครงการนี้หนึ่งเรามีงานทำตลอดทั้งวันนะครับเราไม่ต้องออกไปสัมผัสชุมชนข้างนอก นะครับ เมื่อไม่สัมผัสชุมชนข้างนอก การระบาดของโควิดโดยเฉพาะในครัวเรือนนะครับในครัวเรือนเราก็จะลดปัญหาตรงนั้นไปได้เยอะ แล้วก็เกี่ยวกับ การครองชีพในครัวเรือนเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณูปโภคการอุปโภคบริโภคนะครับ เรามีวัตถุดิบหรือว่ามีสินค้าที่อยู่ในแปลงของเราแล้วไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าเป็นปลาหรือว่าเป็นไก่ก็แล้วแต่นะครับเราไม่จำเป็นต้องออกไป พึ่งจากตลาดเพราะนั้นการลดปัญหาตรงนี้นะครับเราสามารถลดได้เยอะนะครับลดได้เยอะจากการที่ผ่านมานั้น บุคคลในหรือว่าบุคลากรในครอบครัวนะครับไม่ได้ มีสภาวะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจากโควิดนี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะทำงานจากข้างนอกแต่ก็เซฟตัวเองจากข้างนอกแล้วก็ในบ้านนะครับ นี่นะผมว่าโครงการนี้มันก็มีผลทำให้การระบาดของโควิดตรงนี้เราช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ